การแปรบอลที่ถูกวิธีสำหรับเด็กหัดใหม่นะครับ ก็ ฝากผู้ปกครองที่ลูกกำลังหัดเล่นฟุตบอลหรือว่า กำลังเตะฟุตบอลแต่เตะผิดผิดถูกถูกไม่รู้ว่าจะสอนลูกยังไงว่า แปรบอล ยังไงมันมีหลักการอะไรบ้าง แต่ถ้าถามว่าการแปรบอลแปรไปข้างหน้าก็พอครับ ถ้าเกิดไม่ต้องการจะพัฒนาอะไรแต่ถ้าเกิดต้องการต่อยอด ให้ไปถูก พัฒนาขึ้นได้ง่ายถ้าเราเริ่มต้นถูกต้อง ขั้นต่อๆไปมันจะง่ายไปหมดครับแต่ถ้าเราเริ่มต้นผิดแล้วแบบบังคับหรือว่า ฝืนให้ลูกหลานตัวเองบอกว่าแปลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ตามหลักการที่โค้ชบอกแต่ว่ามันก็ตรงนี่ถ้ามันผิดตั้งแต่แรกขั้น2ขั้น3เมื่อโตขึ้นไปเขาจะพัฒนาไปสู่การแปรบอล ต่างๆยากมากยากขึ้นดังนั้นควรจะ สอนให้เขาตั้งแต่เริ่มต้นแปรบอลให้ถูกวิธี อย่างแรกเลยนะครับ ให้เขาวางลูกนิ่งๆก่อนอย่าเพิ่งให้บอลมันไหลนะ เริ่มจากง่ายที่สุดคือลูกนิ่งๆ2ขาหลักชี้หาเป้าหมาย ขาหลักคือขาที่ ไม่ถนัด ชี้หาเป้าหมาย3ย่อเข่าเล็กน้อย ระยะห่างประมาณ1ฝ่ามือหรือว่าระยะห่าง ที่ถนัดที่ กะว่าเวลาขาเข้ามาสอดอย่างนี้ ก็ขาที่จะโดนบอล มันพ้นจากขานี้เพราะว่าถ้าใกล้เกินไปมันจะติดมันจะติด ถ้าไกลเกินไปเราวิ่งเข้าหาบอลเราไกลเกินไป เราไม่สามารถ บังคับให้มันตรงได้แล้วก็ไม่สามารถ น้ำหนักไม่สามารถใส่น้ำหนักได้ตามที่ต้องการ ขาขนานกับลูกบอลเดินได้เล็กน้อยหรือห่างได้เล็กน้อยแต่ไม่ใช่ขนาดนี้หรือขนาดนี้ ต้องประมาณนี้เท่ากันได้ยิ่งดีถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าขาจากที่เป้าหมายขนานลูกบอลห่างหนึ่งฝ่ามือย่อเข่าเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยนิดเดียวเพราะมันจะเป็นท่านี้ มันจะจบที่นี้ ตั้ง ก็คือย่อเข่าเล็กน้อย ขาหลัก เรียบร้อยแล้วต่อไปขาที่จะโดนบอล ง้างขึ้นเกร็งข้อเท้าเกร็งข้อเท้าคือพร้อมที่จะปะทะตรงเนี้ยตรงเนี้ยพร้อมที่จะปะทะ ส่วนที่ควรโดนลูกบอลคือตรงนี้ นะครับงานอะไรคือตรงนี้และที่ตรงควรโดนลูกบอลคือกลางลูกที่โดนลูก ใต้ลูกกลางลูกควรโดนกลางลูก ทั้งหมดเอามารวมกัน ที่เป้าหมาย งอเข่าเล็กน้อยเบี่ยงขาไปหลังเกร็งข้อเท้าถ่ายน้ำหนักมาด้านหน้า ไม่ต้องพุ่งไปนี่นะตรงกลางแล้วเบี่ยงไปหน้าน้ำหนักจะถอยหลัง เกร็งข้อเท้า สัมผัสบอลปะทะลูกบอลปั้งจังหวะปะทะสำคัญมากดู ถ้าเรา ปะทะมันจะเป็นมุมฉากพอดี เป็นมุมฉากคือขาปุ๊บฟาดออกมา ขึ้นไปอย่างนี้ แต่ถ้าเราเข้าตรงนี้มันก็จะตรงแต่ถ้าเรา เข้าปะทะลูกบอลโดยแบบเฉียงคือขาไม่เป็นมุมฉากนี้ขาเฉียงอย่างนี้ เวลามันปะทะลูกบอลมันจะเป็นอย่างนี้ครับตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมขนาดลูกบอล ปึ๊บแต่ถ้าเราเฉียงนี้ จังหวะเข้าลูกบอลมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเวลาโดนบอลมันจะไปไหน ไปนู้น แต่ถ้าเราหงายขาออกไปนี้เบะขาออกไปอย่างนี้โดนอย่างนี้ บอลก็จะไปนู้นเช่น อย่างครบหมดแล้วถูกหมดแล้วแต่จังหวะสัมผัสบอลขาแบะออกนี้ ไปนู้น แต่ถ้าทุกอย่างครบหมดถูกต้องหมดปึ๊บ อาจจะไปด้านหน้า ตรงต่อมาเมื่อทุกอย่างครบหมดแล้วตรงแล้วอะไรแล้วต่อมาอย่าลืมถ้าเขาผิดพลาดเด็กส่วนใหญ่ผิดพลาดคือเวลาทุกอย่างครบชอบ หงายหลัง หงายหลังเตะพอหงายหลังเตะความแม่นยำจะน้อยลงน้ำหนัก จะไม่ดี บอลจะไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วก็ส่วนมากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแป๊ดเหมือนแป๊ดแบบประมาณเนี้ยแบบ ไม่มีน้ำหนักมันไม่ตุ๊บ ยังไงบอลมันต้อง อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของเด็กหัดใหม่เลยคือแปบอลชอบหยุดขาคือ อย่างนี้ ไม่ดีครับผิดเป็นวิธีที่ผิด เปลี่ยนให้เขาเลยถ้าใครจะแปลอย่างนี้ผิดเปลี่ยนให้เขาเลยให้เขาโล่ขาตามไปเลยเตะแล้วปังออกไป ปังออกไปหรือ ถ้าเขายังไม่เข้าใจ ให้เขาเตะและเขาเดินครับอย่างนี้ให้เขาแปเสร็จเขาเดิน แป ทิ้งหนักลงเดิน มาดูด้านนี้ ผมมีลูกบอลอยู่ด้านหน้าให้เขา ทุกอย่างครบหมดแล้วแปแล้วเดิน นี่เขาจะกดกลางลูกแล้วลูกมันจะเลียดแล้วเพื่อจะเล่นง่ายแล้วบอลจะมีน้ำหนัก นี่ครับ แปเดิน อย่าให้เขา หรืออย่าให้เขา หรือ อย่างนี้ไม่ดีบอลจะไม่มีน้ำหนัก แป ปัง มองที่ลูกบอล ดู แก้ไขเขานะครับแก้ไขเขาได้นะครับถ้าเกิดบอกกับแปแล้วเดิน อย่างนี้ ตาหลักที่เป้าหมาย วางมือแล้วเขายังมองที่ข้อเท้าเบียดขาหน้าไปหน้ากดไปที่ลูกบอลปังเดิน ลูกบอลมันจะตุ๊บมีน้ำหนักสังเกตนะครับดู เร็วๆเลยปึ๊บ โอเคไหมครับปรับใช้กับ ลูกของท่านนะครับหรือว่าเด็กโต แล้ว10 ขวบ12 ขวบยังแปลผิดอยู่เลยที่ผมสอนผมก็ต้องมาจับใหม่หมดเพราะมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการจะต่อยอดในการที่จะแปรบอลให้ไกลขึ้นแปรบอลให้โด่ง แปรบอลให้ไซส์แปรบอลเคลื่อนที่เช่นถ้าแปรถ้าเขาไม่พื้นฐานไม่ดีเขาจะแปรบอลอย่างนี้ไม่ได้ครับ เราเสร็จจับ เราจะทำนี้ไม่ได้ ทำได้แต่ไม่ดีไม่แม่นยำไม่มีน้ำหนัก ดังนั้นเมื่อทุกอย่างทำทุกอย่างให้เขาชินทำให้ถูกต้องทำซ้ำๆแล้วชินทีนี้เราจะสามารถบอลไหลบอลถอยหลังบอลไปหน้าบอลเราจะสามารถแปรฟุตบอลได้ดีซึ่งเป็น พื้นฐานที่สำคัญมาก ในการเล่นฟุตบอลนะเพราะว่าในหนึ่งเกม เราใช้ข้างเท้าด้านในแปรบอลเนี่ย แทบจะเยอะที่สุดของทุกชนิดเลยนะครับของการโยนบอลด้วยหลังเท้าหรือว่าอะไรต่างๆมีอะไรก็ถามฝากเดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกนะครับ